หกร้อยแปดสิบเมตรทางตอนใต้ของเส้นแบ่งเขต
กองกำลังเกาหลีเหนือสามนาย ได้ข้ามเส้นแบ่งเขต เป็นตัวประกัน และยังคงเฝ้าอยู่
รามหรือว่ายังไง
คงจะต้องการยั่วเราพวกเกาหลีเหนือคงตั้งใจยั่วให้เรายิง จะได้ชัก
แล้วจะทำยังไงกัน จะนั่งทำเฉยเรื่องตัวประกันก็ไม่ได้
ต้องส่ง
นะไม่งั้นดิ
ทหาร เจรจาแบบเหนือใต้ดีสุด ปฏิบัติการ ทหารในนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม
ดูไม่น่าจะยอมง่ายๆนะครับ เข้าไปเถอะ
พิโกโรรายงาน
คุณลูฟี่รายงานติด ถ้าต่อรองไม่ได้ ก็เป็นทางเลือกสุดท้าย
ถ้าช้าแล้วจะวุ่นวายกว่านี้
ต้อง เมื่อกี้ใช้มือ ฆ่าฉันไม่ได้หรอก พวกเกาแต่เราเกาหลีเหนือ ต่างออกไป
ถ้าเพื่อรักษาความสงบสุขแล้ว
นักรบ ถ้าตายคงกลับไปไม่ได้หรอก ยินดีที่ได้รู้จัก ผู้กองยูชีจินยิน
ไปเถอะ
บิ๊กบอสรายงาน ทีมอัลฟา
ลับตายิงหรือไงคะแนนของคุณได้แค่ฉัน
กระบอกอะไรไม่ได้เลย
จะได้ต่อกันอีกเกมไหมครับ
เออถามหน่อย
นี่มันรุ่นที่เดลต้าฟอร์สของเมกาชนะสงครามทะเลทรายไม่เหมือน
ซะหน่อย
เฮ้ยจึง
ขโมยขโมย ช่วยจับไว้หน่อย
ขอยืมหน่อย
ขโมย
เอา
ช่วย
ของเล่นเนี่ยคงยิงได้แค่ใกล้ๆประมาณห้าเมตร
เฮ้ยพวกนั้นน่ะหลบไปหลบไป
ห้าเมตร
ใส่ยังใช้ได้อยู่อะ
จะแจ้งตำรวจไหมครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่อยากตัวด้วยนะเราไม่ต้องติดต่อมาด้วยเข้าใจไหม อ่า
ฮัลโหล มีคนบาดเจ็บจาก
โอ้ยนอนลงไปเลย
โอ้ย
ถ้าเคลื่อนไหว
เฮ้ครับ
กำลังช่วยไง จะปฐมพยาบาลตุ๊กตาสองตัว
อ๋อได้แล้วครับไม่ได้ไว้เออคือคงมันยอดแม่นเลยยิงหมดตู้แน่นอน
อ๋อแล้วก็ ถ้ามี
คู่ของผู้กองก็เหมาะสมดี
ไม่ต้องเอามาด้วยแล้ว
ก็เขาอุตส่าห์ให้แล้วจะปฏิเสธได้ยัง
ไม่เข้าใจหมอนี่เลยโอ้
ว่าแต่
เป็นนักกีฬานี่ไม่เป็นไรหรอก
ดี
ทำไม ยังคิดมากอยู่อะ ตอนอายุเท่านั้น ทำเรื่องแย่ๆเยอะเหรออ่านทำโอ้ยโหดร้ายจังเลย
จากกองเหรอ
จากกองน่ะใช่ เราจะเรียกให้เธอมานี่ จบแบบแมนหน่อยสิสิบเจ็ดปีนี่มันยังอ่อนไป
พาไปนัดบอร์ด
นี่กะจะเก็บเรื่องสำคัญแบบนี้เอาไว้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เอามือเฮ้ย
เออ
นี่เรา
เมื่อกี้
หรือว่าถูกขโมย
โถ่อยากจะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเบาๆโอ๊ย
ไปข้างในเลยค่ะ
เอ้านี่ ผมไม่เป็นไรจริงๆนะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแฮซองค่ะเจ้าของมือถือเกิดอุบัติเหตุ
นี่ใครเขียนคะ
คนที่ทำผมเป็นงี้ไง
เราเถอะค่ะ ไม่รู้ว่าใครปฐมพยาบาล
โอ้
ซี่โครงหักจริงอะ ข้อเท้า
ฮะ
เขียนไว้ตรงนี้ นี่
ใช่นะ
โทรปรึกษาประกันก่อนก็ได้นะ ต้องดูซี่โครงกับไปแล้วโทรเรียกด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวจะพาไปเอ็กซเรย์รออยู่ที่นี่นะคะ
ดันโดนยิงตอนขโมยกระเป๋าตังค์อ่ะปืนโอ้โอ้ยส่งมอเตอร์ไซค์มารับฉันหน่อย
เจออะไรที่มีประโยชน์กับหมอคังบ้างไหม
ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่สัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วใช่ไหม
ค่ะ เตรียมตัวอยู่ค่ะ
หืมจ่ายเงินอย่างนั้นเหรอ
ยังไม่ทันรักษาเลยค่ะถ้าเรียบร้อยแล้ว
โอเคอืม
พี่บางชู
โอ้ยผมต้องไปแล้วจริงๆ
เธอไม่เห็นเหรอ
เออ ขอโทษค่ะ
เกือบเอา
ผมรู้เรื่อง คงได้นอนที่เก็บศพแทนที่จะอยู่ห้องฉุกเฉินแง่ใจเองได้
ไม่มีสิทธิ์แต่เป็นหน้าที่นะคะ
ทำไมต้องจ่ายเงินด้วย ยังไม่ทำอะไรซะหน่อย เฮ้ยโอ้ย
แต่ว่าเตียงอยู่ทางโน้นค่ะคนไข้
ฝากมือถือไว้ก็ได้อะ น่ารำคาญจริงเลย
โอ้ยทำไมเด็กสมัยนี้เป็นแบบนี้เนี่ย น่าจะไปรับใช้ชาติจะได้มีสติกันบ้าง ทำงาน
เลย นะ ทำไมถึงมองไปทางที่เผาศพแล้วฮะ
กำลังไปครับ
เฮ้ยมายัง
เฮ้ย
ค่ะ
<coughs> ฮัลโหล
บิ๊กคนไข้ฝากไว้ที่ฉันนะคะ เป็นญาติเหรอคะ คนไข้มอเตอร์ไซค์ มาส่งเขาไปที่เก็บศพ
ที่เก็บศพเหรอครับ
บอกยามไม่คอยจับตาดูพวกเขาไว้ด้วย
รอข้างนอกค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน
เร็วสิคะ
ใช่ คงหนีไปแล้ว ไม่ออกไปหาเองแล้ว โอ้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 
ไม่ได้ข้างนั้น
โอ้ข้างนี้ข้างนี้โอ้โอ้เป็นอะไรเนี่ยโอ้
เสร็จ
ยจริงด้วยเออนะไอ้บ้านะ
แรงเลยอ่ะ หัวหน้ากับมือขวา
นักเลง
โอ้
อืม โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ดูนะ
มีเหตุให้ต้องเอาคืนนะครับ
ทำไมไม่ใช่เรื่องดีอย่างนั้นเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย ทำไมถึงไม่เดินผ่านไปเฉย
มีธุระกับหมอนี่นิดหน่อย
ๆงั้นก็รอไปก่อน ไอ้พวก
นี่ แกขโมย
ให้ผมด้วยเถอะครับ แล้วผมจะรีบคืนมือถือให้เลย
ทำแล้วอย่างนั้นเหรอ
คิดบอมอยากจะออกจากแก๊ง
เออ ปกติพวกแก๊งทำกันแบบนี้เหรอ
คีบอมสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เรามาเคลียร์กันเอง
มีเงินเยอะอยู่นะ ถ้ามั่นใจว่าแย่งได้ก็ลองดูจริงสิ พอไปพี่เขา นี่พี่คิบอม ถ้าแย่งนี่ไปได้จะจ่าย
ถ้าไม่มีเงินแกตายแน่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้โห ไม่จริง ไม่มีอะไรดีเลย พอแค่นี้เถอะเอาออกมาเลย
เนี่ย ยังไงเราคนเยอะกว่า
จิ้มจิ้มเลย
จะแกว่งเท้าหาเสี้ยนทำไม
ก็ดีที่ไม่มีปืนนะ
ฮะลุย
เหมือนปอดจะมีปัญหานะครับ
ไปแล้วอะค่ะ มีญาติ
ยุนมยองจู เป็นญาติคนไข้เหรอ
รุ่นพี่เป็นหมอเขาเหรอ
บานฉันทำไมต้องให้ดูด้วย ตลกดีนะ
เขาสำคัญสำหรับฉัน
คนสำคัญ
หายไปไหนคะ
ฉันต่างหากที่อยากถามแทนหน่อยได้ไหมล่ะ ไปบอกพวกยามหน่อยว่าให้ช่วย
แต่เหรอ
คุยกับ ฉันยุ่งขอตัวก่อนนะ สุดยอด ยุนมยองจูมาห้องฉุกเฉินไม่เล่า
รู้แล้วยุนมยองจูสวยๆที่ชอบหนุ่มคนเดียวกับเธอ
จมูกก็แหลมเวอร์หน้าแบบนั้นน่ะเรียกว่าสวยเหรอ มันก็แค่แต่หน้าหรอกอย่า
เรื่องในอดีตก็ลืมๆไปเถอะแล้วมา
ยังไงก็ไม่เกินยี่สิบบ้าไปแล้วมั้ง
พูดอะไรอ่ะไอ้นั่นน่ะดังจะตายไปเรื่องรักยุนมยองจู แฟนเป็นทหารชั้นจ่าสิบโทจ่าสิบเอกไงล่ะ
นี่ฉันไม่รู้ไม่แปลกนะ
เรียนทหารเป็นแพทย์ทหารพ่อก็เป็นพลเอก
เด็กที่ฝากมือถือแล้วหนีไปน่ะใครกัน
เกิดอะไรขึ้นคะ พยาบาลชเวเรียกหมอ นึกว่าเจ็บนะไม่เห็นเป็นไรเลย
ดันโดนลูกหลงน่ะ
ไม่ใช่แล้วนี่ถูกทำร้ายร่างกาย คนทำเขาทำใช่ไหม
โอ้ยเปล่าครับ
เราช่วยได้บอกความจริงมาเถอะ เขาทำร้ายคุณใช่ไหม
คุณไม่คิดจะเชื่อเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ยาแก้ปวด แล้วก็ต้องเอ็กซเรย์ทั้งพยาบาลชเวช่วยบอกยามหน่อยฉันจะไปเช็คกล้องวงจรปิด แล้วก็
นี่คุณ เดี๋ยวก่อน ก่อน หมอนั่นน่ะพูดความจริง <coughs> แต่เจอเขาถูกคนหนึ่งทำร้ายอยู่เราก็เลยไปช่วยเขา
คุณตำรวจ
อย่าให้ตำรวจเข้ามายุ่งเลย
นั่นสิ
เป็นทหารครับ เป็นทหารที่พักอยู่ ถ้าเกี่ยวข้อง
ทำไมฉันต้องช่วยด้วยล่ะ จะรู้ได้ยังไงว่า
อันนี้ผู้ชายเกาหลีทุกคนปลอมแปลงได้ พิสูจน์ไม่ได้ รู้จักยุนมยองจูไหม น่าจะอายุเท่ากัน
หรือว่าคุณ เอ่อ ทวน คือคุณเหรอคะ
มยองจูบอกได้ว่าผมเป็นใคร
ครับ ใช่แล้วครับ
เมื่อไหร่จะคุยกันแบบไม่นึกถึงตำแหน่งได้ล่ะไหนให้ตายเลย จะหลบฉันไปถึงไหนกันน่ะ ทำไม จะหนีฉันไปอีกนานแค่ไหน แค่อยาก
อย่าคิดว่าทำแบบนี้เพื่อ และอธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป ถ้าจบแล้ว
อย่าทำแบบนี้
ขอตัวครับ
จ่าสิบเอกซอดายอง ไม่ทำความ ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันไม่สั่งให้ไปไหนแน่ แค่สอนทหารขี้ขลาด
ช่วยบอกเธอหน่อยว่าเราเป็นใคร
เธอไม่ใช่งั้นเหรอ งั้นช่วยแจ้ง
นี่ยายบ้านี่ <coughs> โดนขนาดนี้ เราไปได้หรือยังเหรอ
ยืนยันตัวก็จริงแต่ทำร้ายกัน
ใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ
กันนะ
อ๋อ
ยืนยันตัวแล้ว
ก่อนมักหน้าตาดีนี่ค่ะ จริงจังแล้วน่ากลัวนะอยู่กันแค่สองคนด้วยสิ
<laughs> ไม่ต้องห่วง
ที่อยู่ในกลุ่มที่ว่า
ไม่ใช่สักหน่อยนึง
คุณบิ๊กบอย
แล้วคุณหมอ
คังโมยอนค่ะ สนิท
อืม
เล่นกีฬาอะไร เขาทำ
ก็แบบนั้นมันจบเร็วกว่านี่ล่ะ
เห็นตอนโดนทำร้าย
ประถมถึงมัธยม
เก่งหรือเปล่า
คุณคิมคีบอม ญาติมาหรือยังคะ ต้องรอ
โอ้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  โอ้ โอ้ ใช่เลยใช่เลย โอ้ต้องแบบนั้นสิแบบนั้นแบบนั้นแหละโอ้โห โอ้โห ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ขอโทษที่เข้าใจผิดค่ะ แล้วเจ็บตรงไหนเหรอคะ
ตรงนี้ครับ
เออไปแล้วละมั้ง
โอ้ โอ้ยไม่ได้เวอร์นะครับ
โห
โอ้
โอ้โอ้ยเปิดสินะคะ โดนเมื่อไหร่คะเนี่ย
ตอนใช้พลั่วในกรมนะ ทหารต้องเก่งเรื่องพวกนี้
รอยแผลกระสุนปืนนี่คะเนี่ย แอฟริกาเคยเห็นค่ะ
ในสงครามนอร์มังดี อ๋อ ตอนนั้น
หรือว่าเพื่อนคุณคือ กำหนดนะคะ ในกรมมีโรงพยาบาลใช่ไหม
มาที่นี่แทนได้ไหม
ต้องมาทุกวันแล้วค่ะ สามสี่ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยจะช่วยให้
ไม่ได้หรอกครับ
ถ้าเลือกหมอจากหน้าตา หมอก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
หมอคงยังไม่มีแฟนใช่ไหม
แอน เพราะงานหนัก
นี่จ่าซอ ตัวนี้ดีกว่า พรุ่งนี้จะไปโรงพยาบาลแฮซอง ไปล้างเพศชาตินะ ถ้ารับการรักษาที่ที่มีบุคลากรและเครื่องมือดีที่สุด
ว่าหมอสวยสินะ
อ๋อ อ๋อ
หมอที่นี่ไม่
ว้าวสวยสุดๆไปเลยครับ แต่ว่าเห็นว่าแฟน นี่มันอะไรกันครับ
นี่แก
ทำอะไรผิดเหรอครับเนี่ย
ยังไม่รู้ตัว
พรุ่งนี้ผมก็
จ่ายค่ารักษาทั้งหมด
ดูแลตัวเองด้วย ถ้าไปก่อเรื่องอีก ก็อย่ามา
ครับ แต่จ่ายคืนไม่ได้
ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ มือถือนะครับ
โอเค รู้แล้ว
ถูกทำร้ายไม่ได้ผล ให้เงินก็ด้วย
หมอฮะคะต้องการเลือดมากกว่านี้
เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มให้ห้าถุง
เร็วกว่านี้อีกหน่อย คังโมยอนค่ะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอ
พอดีต้องผ่าตัดฉุกเฉิน ค่ะ ช่วยเอาไว้ได้ค่ะ ค่ะ
มีเบอร์ผมแล้วนะ
ปกติเป็นคนตรงๆแบบนี้เหรอคะงั้น
ไม่น่าจะใช่นะ
<laughs> ไม่เชื่อหมอได้ยังไงกันล่ะ
กว่าเดิมไหม ต้องพักที่โรงพยาบาลไหม เจอกันตอนนี้เลยไหม ไม่อยากอะ
เปล่าซะ
ครับผม
ไปแล้วเหรอ ตอนนี้อยู่ไหน
แต่ผมต้องไปก่อนนะ
หนึ่ง
เปล่าครับ เขามารับผมเนี่ย ที่
คุณด้วย
ผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ย แต่สัญญากับผมได้ไหม ไปที่อื่นไม่ใช่โรงพยาบาล
แล้วเรื่องรักษาล่ะคะ
ผมกลับมาปลอด
โอเคค่ะ
그대를 바라볼 때면 모든 였죠. 어느 날 운명이란 걸 나 I love you, you. 눈을 감아봐. Whenever, wherever, wherever you are, love, love, love.
พรางตัวแล้วครับ
เจ็ดชั่วโมงแล้วครับ
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
แถวนี้ยุงร้ายมากระวังด้วย
ครับเข้าใจแล้วครับ
ระหว่างปฏิบัติการ จะได้ไม่มีใครรู้ตัวตน
เหรอครับ
그대를 바라볼 때면 도 모르게였죠. 을 흔들죠. 운명이
대련이 아니라 실전이다. 죽을 수도 있고 죽일 수도 있고.
내 생각
진짜 전화 안 드리려고 했는데요.
안 부끄럽니? 안 쪽팔려?
에게 봉사단 팀장을 맡겨볼까 합니다.
비포 라인의 이상.